สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Maayisme นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Portland Oregon นะคะ ซึ่ง <coughs> เรากำลังรอเพื่อนอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา กำลังจะ 9 โมงนะคะ เมย์ land 9 โมง เพื่อน land กันตอน เกือบ 10 โมงอะทุกคน อันนี้คือ White Choc Mocha นะคะ เราก็นั่งรอเพื่อน วนไปนะคะ เราจะไปเที่ยวทริปแบบ Bachelorette นะคะ เพราะว่าเจนกำลังจะแต่งงานเราก็เลยแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าได้ข่าวว่าฝน จะตกนะคะวันนี้ ก็มาดูกันจ้า พูดหรือยังอะว่า Welcome to Maayisme in Portland Welcome to Maayisme Hello Hello 1 ชั่วโมงต่อไปเพื่อนกำลังจะ land นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาถ่ายวิดีโอแบบเป็นคอนเทนต์อะ เจอเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนเพิ่งตื่นหรือเปล่านะ
โบกมือให้เพื่อนก็ไม่เห็น
เออห้องน้ำนี้คนน้อย สวัสดีค่ะ
เลยจ้ะ
มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ค่ะ เผื่อต้องการ
กินมาแล้วหนึ่งแก้ว
เอาเหรอ กินมาแล้วเหรอ
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
กระเป๋าเขียวรองเท้าแดง
เออ
บูดาเปสต์อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมา
เพื่อนเราทำอะไรกันต่อ
เอาต้องเรียก Uber ไปโรงแรมก่อนค่ะ
เออ แต่ว่าเราเช็คอินได้กี่โมง
ไม่รู้เพื่อน เร็วสุดเขาบอกยังไง ตอนที่เขามีห้องอ่ะ
เที่ยงเหรอ
เที่ยง แต่เออ มันตูนเช็ค
นี่เรา
Uber หรอใช่เดี๋ยว
เรียก Uber กัน3เครื่องเลยเหรอ
กูดู อีกแอปหนึ่งก่อนแอปหนึ่งนะ ยังไม่ได้ต่อกับ กูดูเลส
เรียกเลยเรียกเลย เอานั่นไง Island 2
Yeah, I love I eat pho for 3 days already, so I'm done.
I mean <laughs> โอเค <laughs> โอ้ great ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะ
ยืนหายใจ
เราเช็คอินโรงแรมสิ
อีตูนเช็คอินกูอยู่หายใจเฉยๆ
มุกจะพาไปดูร้านอาหารเหรอ อืม
15 minutes is like, you can get
So cute. Bear. ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์
พูดสิ ช่องอะไร
ช่อง Maayisme ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มันบังคับให้พูดค่ะ
แล้วช่องมึงตายแล้วเหรอ
ช่องกูตายแล้วเรียบร้อย กูไม่หวัง มึงก็ตื่นมาแต่งหน้าทันเนาะ
ยูทูบเบอร์กูตื่นตี 4:30ได้
กูก็ตี 4:30นะ แต่มึงแต่งหน้าทัน กูแต่งไม่ทัน
อือฮึ
แต่เพื่อนกัน vlog กันเนาะ ก็ต้องแต่ง
อือฮึใช
โอ้ย่คิ้วกูเขียวเขียวไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่รอกูแต่งหน้าก่อนนะ
น้องเจนเขากำลังเป็น นักท่องเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวส่วนกูเป็น
เป็น photographer
ยูทูบเบอร์ไง
พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ซื้อไมค์มาใหญ่ขนาดนี้
บ้ามีมาโดยตลอดใหม่อะ เราอยู่กันที่ห้องพักแล้วนะคะ โอ้มีเพลงด้วย จริงๆห้องมันเล็กมากเลยเนี่ย เออ ไปค่ะ น่ารักจังเลย นะคะ วิวก็คือ ช่องแอร์ ก่อน น่ารักนะจริงแล้วก็ อ่ะเพื่อนเข้าห้องได้
Shower
<laughs> เป็นยังไงคะ
เอา
เอาแล้วปิดไฟทำไม
ก็ดีนะ minimal black and white
เออ น่ารักดี มันไม่มีตู้เสื้อผ้าหรอ
เนี่ย
อ๋อ โอเค ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
กูหิวข้าวอ่ะ
กูหิวเหมือนกันขอแต่งหน้า
แต่กูขอขี้แป๊บหนึ่ง
เออไปแต่งหน้ารอ
สวัสดีค่ะชาวเน็ต เราถึงห้องแล้วเราก็ต้องมาอัปเดตนิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังแบบ จัดของอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันนะคะ เราอยู่ <laughs> เราไม่รู้ตัวเลย แต่จริงๆแล้วเราอยู่แถวไชน่าทาวน์ <laughs> เราคิดว่าเราอยู่กันที่ downtown นะคะ แต่ก็คือก็ downtown นั่นแหละ แต่ว่า downtown ไชน่าทาวน์ <laughs> แล้วก็ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปขี้ <laughs> แต่ว่าด้วยความเป็นยูทูบเบอร์ก็เลยจะไปขี้ก็ต้องแบบบอกชาวเน็ตก่อนว่าแบบชาวเน็ตขอไปขี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อ มีคนมาเคาะค่ะ อุ๊บ Oh my god
มึงมันไม่ผีอะยังไงก็เปิดได้เนี่ย
อ๋อ เอาอีกแล้ว ใครมาอีกเนี่ย
ขอยืมที่ชาร์จแบตหน่อยดิไม่มีกูกับเจนไม่มีใครมี มึงเอาสายมา
อ๋อมีสายกูไม่มีหัว
ตลกว่ะ เออมึงมีสายมึงมีหัวแต่ที่ข้างที่ชาร์จ
ซีหมดแล้วกูก็เลยเอาไม้ก็ใส่
คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ข้าวเร็วมุก นี่คือทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
และ at the end น่ะ เพื่อนก็จะเห็นเนี้ย ดูคลิปเป็นความทรงจำเห็นไหม
โอเคทุกคนตัดภาพมาเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาอะไรกินเนื่องด้วยว่าเราหิวมาก แล้วร้านนี้ชื่อร้านไทยพีคอกนะคะ เป็นร้านที่แนะนำโดยพนักงานโรงแรม ที่ ตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ เขาแนะนำมาระหว่างทางเดินก็จะเจอสวนสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมี ตึกร้างแล้วก็ตึกไม่ร้างมากมายนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากนะทุกคนนี่เรามาถึงแล้วชื่อร้านไทยพีคอกเป็นร้านที่มี2ชั้นเป็นร้านอาหารไทย แล้วก็จะบอกว่ากับข้าวอร่อยมาก ร้านน่ารักมาก เป็นครัวเปิดๆอะอารมณ์ร้านราเมนอะทุกคน แต่ว่าเป็นร้านอาหารไทยที่อร่อย confirm
นั่นแบบเนี้ยเดี๋ยวไปถามสิ
พริกน้ำปลาค่ะ อร่อยไหมเพื่อน กูยังไม่ได้กิน
แล้วก็เป็นแบบ
<sighs> อาการเป็นยังไงเพื่อน
มันหนาว
กินข้าวมาอร่อยไหมคะ
อิ่มมาก
ชอบเมืองไหมคะ
ชอบต้นไม้
เมืองสวยไหม เออ ต้นไม้สวยจริง
ชอบต้นไม้กระตึก
ต้นไม้สวยจนแบบ ปลูกยังไงเนี่ย
ทางไหนอะเรา
ฝั่งนี้ล่ะ เออ ทางนี้ค่อยดูดีหน่อย
เออ เออ
Happy hours นะ เราจะไปงานแฟร์กันนะคะ ชื่อว่างาน
ค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นวัน Cinco de Mayo นะคะ เขาก็เลยมีงานแฟร์
มันคืออะไรคะ
มันคือวันอะไรคะ
มันคือวันอะไร
ให้ความรู้หน่อยค่ะ
ระวังจะโดน
ให้
cancel นะเรื่องพูดออกไปนะ
มันคือวันระลึกถึงคนผู้เสียชีวิตหรือเปล่าของคน
ไม่ใช
ไม่ใช่เหรอ
่ วันชาติเม็กซิโก
อ้าวเหรอ ก็เห็นเขาชอบมาไหว้ลุงป้านายาคุณปู่คุณอา
อันนั้นคนละวัน
Cinco de Mayo ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วมึงโดนบูลลี่แน่
ขอโทษค่ะ
มึงโดนอันเนี้ยคลิปนี้ลงไม่ได้แล้ว
อันนี้ตัดนะคะ เอาไหมเอาไหมตอนนี้นะคะ เรากำลังเดิน
โอเค ไปงานแฟร์ค่ะ
เสียงดังไปนิดนึง ตอนนี้กำลังไปงานแฟร์นะคะ
งานแฟร์ชื่ออะไรคะ
วันนี้เป็นวัน Cinco de Mayo ค่ะ เป็นวันอะไรเอ่ย ให้ทุกคนไป search Google กันเอาเองนะคะ เพราะว่าเราจะไม่บอกเป็น secret
จริงๆแล้วไม่รู้
ใช่ เข้าใจมาตลอดเลยนะว่าเพราะว่าทุกคนอ่ะเขาไปแบบเหมือนฉลองแล้วก็จุดธูปไหว้พ่อไหว้แม่ที่เสียไปแล้ว
คนละวัน
อ้าวเหรอ ข้ามเลย
อันนั้นวันนั้นเขาจะแต่งหน้าเป็นหน้าผีกันเลยเห็นปะที่บอกว่า
งงเลยกู อือฮึ
ไอ้นั้นวันหลังฮาโลวีนไม่ใช่เหรอ
ใช่ มีมิกทุกอย่าง
อันนั้นคืองานแฟร์ที่เราจะไปนะคะ เราต้อง buy ticket ก่อน ticket ticket
ถนนเนี้ย ก็ดูสะอาดดีนะคะ
จะพูดอะไรต่อ
เขายังไม่จบเหรอ
อะไรกัน
เรื่อยๆเหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้ตัดไปแล้ว
ไปเรื่อยๆสิ
เออคนขับรถคันนั้นต้องเท่แน่เลย
เพราะว่านี่คือ Vlog Maayisme ไม่มีการตัดต่อที่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นก็
โอเคทุกคนปล่อยเยนี่พูดไปเราจะตัดจบแค่นี้เลย เดี๋ยวเรามีpart 2มาต่อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดูสักทีดองคลิปไว้นานแล้ว ก่อนจะลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย